สัตว์หลายสายพันธุ์ได้สูญพันธุ์ไปแล้วตามธรรมชาติหรือจากการกระทำของมนุษย์และนี่คือ 10 อันดับสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว 1. ไดโนเสาร์ ดิโนซอร์ สูญพันธุ์เมื่อประมาณ 65 ล้านปีก่อนจากการชนของอุกกาบาตขนาดใหญ่กับโลก 2. แมมมอธขนยาว วูลลี่มัมมอธ สูญพันธุ์เมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อนคาดว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการล่าของมนุษย์ 3. นกโดโด บรูเดอร์ สูญพันธุ์ในช่วงศตวรรษที่ 17 เนื่องจากการล่าของมนุษย์และสัตว์ที่ถูกนำมาในพื้นที่ 4. ไทลาซีน ทิลาซีน หรือทัสแมเนียนไทเกอร์ สูญพันธุ์เมื่อประมาณปี 1936 สัตว์คล้ายสุนัขที่พบในออสเตรเลียและที่แทสมาเนีย 5. แมวน้ำพระราชา คาริบเบียนมองซีล สูญพันธุ์ในช่วงปี 1952 เนื่องจากการล่าและสูญเสียที่อยู่อาศัย 6. โมอา โมอา สูญพันธุ์เมื่อประมาณศตวรรษที่ 15 เป็นนกขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถบินได้ ซึ่งพบในนิวซีแลนด์ 7. บันบีลีนา ไบจิหรือ Chinese River Dolphin สูญพันธุ์ในปี 2006 เนื่องจากการพัฒนาอุตสาหกรรมในแม่น้ำแยงซีเกียง 8. Irish Elk Irish Elk สูญพันธุ์เมื่อประมาณ 7,700 ปีก่อนมีลักษณะเด่นคือเขาขนาดใหญ่ 9. Steller sea cow Steller sea cow สูญพันธุ์ในปี 1768 เนื่องจากการล่ามากเกินไปโดยมนุษย์ 10. ควากก้า ควอก้า สูญพันธุ์ในปี 1883 เป็นสัตว์คล้ายม้าลายพบในแอฟริกาใต้ สัตว์เหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ธรรมชาติ และการสูญพันธุ์ของพวกมันมักเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงในสิ่งแวดล้อมหรือการกระทำของมนุษย์
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ